ปลาดุกย่างข้างทาง ก็ มีข้าวเหนียว อันนี้ก็ เพิ่งหุงสด ร้อนๆมาเลย ลองชิมดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับนายเหมรครัวนายเหมรชวนหิว พาเพื่อนมาทำลาบปลาดุกครับผม พอดี ขับรถผ่านเจอ ปลาดุก วันนี้ก็เลยจะนำเสนอลาบปลาดุก ซื้อร้าน ปิ้งข้างทาง แล้วก็เราจะมี กินกับผักสะเดาครับผม พี่สาวส่งมาให้ เราจะลาบมีเครื่องอะไรมั่งเครื่องปรุงมีอะไรมั่งก็มี จะใส่ข่า พริก ใบ ใบมะกรูด หัวหอมมะนาว ลูกโดด ข้าวคั่วพริกป่น ขาดไม่ได้ก็คือ ผงชูใจ นี่ผงชูรส โอเคเรามาเริ่ม เตรียมเครื่องปรุงกันเลยครับผม
เบลอเหรอ
อืม
ไม่หรอกเพิ่งจะเบลอ
เสร็จแล้วครับ สับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ เดี๋ยวมาเริ่มปรุงกันเลยครับผม มาดูเครื่องปรุงมีข่าซอย หั่นสับ มีพริกมี ใบมะกรูด หัวหอม ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมแล้วก็ผักชี เดี๋ยวมาเริ่มปรุงกันเลยครับผม พริกป่น ผมชอบเผ็ดครับ ใส่เผ็ด นิดนึง ต่อไปเป็น ข้าวคั่วครับ ปลาดุกย่างเป็นแนวแบบแห้งๆ โอเค ได้ พื้นฐานด้วย ผงปรุงรส ชูใจชูรส น้ำปลา ใส่สองช้อนไปก่อน มะนาว สองช้อนไปก่อน สอง ซีก ชิมดูครับ เพิ่ม เพิ่มน้ำมะนาวอีกนิดนึง อันนี้น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้ ชิม โอเค เริ่มใส่ เครื่องปรุง หอม ใบมะกรูด พริก ข่า แล้วก็ผัก คลุกเข้าไป ยังไงครับ เสร็จแล้วครับ ลาบปลาดุกย่าง เดี๋ยวเราก็ต้องจัดจาน วันนี้จะกินกับข้าวเหนียว เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจัดจานกันครับครับ โอเค ลาบปลาดุกฝีมือนายเหมร เราเริ่มชิมกันเลยครับผม ได้เวลาแล้วครับ พอดีช่วงนี้โควิดเราก็ต้องระวังตัวดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อย ก็เลยพี่สาวก็ด้วยความห่วงใยก็ส่งผัก สะเดามาให้แล้วก็ต้นหอมไกลมากเลย ก็ เลยต้องหา เมนูที่ มันจะไปกับ พวกนี้ได้ก็คือ ขับรถผ่านก็เลยเจอ ปลาดุก ปลาดุกย่างข้างทาง ก็ มีข้าวเหนียว อันนี้ก็ เพิ่งหุงสด ร้อนๆมาเลย ลองชิมดูครับ อันนี้เมนูนี้เราทำบ่อยแล้วแต่ไม่เคยถ่ายคลิป ก็ อร่อยนะอร่อยเหมือนเดิมเลย อืม กินกับข้าวเหนียว กินกับผัก เข้ากันเลย ก็ใครที่รู้ ดูคลิปนี้รู้สึกหิว ก็ ลองไปทำดูครับผม ก็ไม่ยาก แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามนายเหมรด้วยแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพ นายเหมรชวนหิวจะมาอีกครั้ง สัปดาห์หน้าหรือว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะมีเวลาว่างทำคลิปหรือเปล่า ฝากติดตามกันต่อไปครับผม